สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปเปิดโลกการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานและเต็มไปด้วยสาระน่ารู้ วันนี้ดิฉันพรวีร์ ทันนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการของเราจะออกอากาศในทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา 8 น.ถึง 8 น.30 น.ทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ค่ะ ในวันนี้รายการของเราก็จะขอนำเสนอตอนที่ 2 ของหัวข้อ 25 เคล็ดไม่ลับสู่ปีใหม่ที่สุขยิ่งขึ้น หรือ 25 Simple Secrets to Happier New Year Episode 2 ค่ะ ซึ่งในตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆไปแล้วถึง 12 ข้อด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ยังเหลืออีก 13 ข้อที่น่าสนใจ ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้มีความสุขกับปีใหม่ที่เราเพิ่งผ่านมาได้เพียง 1 เดือนเศษๆได้อย่างสดใสแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ เพราะเราจะไปค้นหาวิธีการที่ง่ายแต่ได้ผลจริงๆค่ะ ซึ่งข้อมูลในวันนี้ส่วนหนึ่งนำมาจากเว็บไซต์ lifecoach.com เรามาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อ 13 ที่จะนำไปสู่ความสุขในปีใหม่นี้กันค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเราถึงเริ่มต้นที่ข้อที่ 13 เลย เพราะว่าข้อที่ 1 ถึง 12 นั้น เราได้นำเสนอกันไปแล้วในรายการตอนที่แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 25 นะคะ เคล็ดลับสู่ความสุขข้อที่ 13 คือหายใจเข้าให้สงบ หายใจออกให้คลายเครียด หรือ inhale calm exhale stress การหายใจอย่างมีสติ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอารมณ์ของเราได้ ให้ลองทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะคะ ขั้นแรกคือหลับตา close your eyes ขั้นต่อมานะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นับ 1-4 สูดลมหายใจเข้าภาษาอังกฤษใช้ว่า inhale หรือว่า breathe in ก็ได้เช่นกันนะคะ breathe in deeply ขั้นต่อมานะคะ กลั้นหายใจแล้วก็นับ 1-4 กลั้นหายใจก็คือ hold your breath และขั้นสุดท้ายในการฝึกลมหายใจเพื่อเพิ่มความสุขก็คือ หลังจากกลั้นหายใจและนับ 1-4 แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆนะคะ exhale slowly exhale ก็คือผ่อนลมหายใจหรือว่าการหายใจออกนั่นเองค่ะ ลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้นะคะ เพียง 5 นาทีต่อวัน แล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความสงบสุขผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 14 นะคะ ที่จะนำไปสู่ความสุขก็คือ รายล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่มีความสุข Surround yourself with happy people เพราะว่าความสุขเป็นสิ่งที่ส่งต่อกันได้นะคะ Happiness is contagious เพราะฉะนั้นใช้เวลากับเพื่อนหรือคนรอบข้างที่ให้พลังบวกมากขึ้น และลดเวลาที่อยู่กับคนที่ดึงพลังงานของคุณลงไปนะคะ เพราะว่าพลังงานของผู้คนที่อยู่รอบตัวมีผลอย่างมากต่อความเป็นอยู่แล้วก็ความสุขของเราเอง เคล็ดลับข้อที่ 15 กล่าวชื่นชมอย่างจริงใจและจากใจจริง Give compliments freely and genuinely หาโอกาสชมเชยคนรอบตัวนะคะ Take the time to compliment those around you ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทหรือแม้แต่คนแปลกหน้า คำชื่นชมเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างจริงใจแล้วก็จากใจจริงเนี่ยสามารถสร้างความสุขให้คนรอบตัวได้ แล้วก็ยังส่งต่อพลังบวกกลับมาหาตัวเราเองได้อีกด้วย เคล็ดลับเพิ่มความสุขข้อที่ 16 ก้าวออกจากสถานการณ์ที่บั่นทอนจิตใจ Walk away from toxic situations หนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่เราสามารถทำเพื่อเพิ่มความสุขให้ตัวเราเองได้ก็คือ การเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่บั่นทอนจิตใจ ซึ่งคือ toxic situation นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การปล่อยวางสิ่งที่เป็นพิษหรือว่าสิ่งที่บั่นทอนจิตใจเรา ก็จะเปิดพื้นที่ให้พลังงานบวกและความสุขเข้ามาแทนที่นั่นเองค่ะ และเคล็ดลับแห่งความสุขข้อที่ 17 ก็คือ เชื่อมั่นในแนวทางหรือว่าเจตนาที่เราตั้งไว้ แล้วก็ปล่อยวางและผ่อนคลาย Trust the process relax your grip การปล่อยวางเป็นหัวใจสำคัญของความสุขนะคะ แล้วก็เป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต Detachment is a core part of happiness and manifestation. เมื่อคุณตั้งเจตนาไว้แล้วจงผ่อนคลายและเชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ดีอย่างชัดเจนในตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้า สิ่งดีๆก็จะเข้ามาแน่นอน Trust the process relax your grip เคล็ดลับข้อ 18 นะคะ ในการเพิ่มความสุขก็คือ ให้ความสำคัญกับการนอนหลับ Prioritize sleep การนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพทางอารมณ์ A good night's sleep is essential for emotional health. เพราะว่าถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่เพียงพอ อารมณ์ของเราก็จะตกต่ำแล้วก็ยากที่จะคิดบวกได้ หนึ่งในคำแนะนำจากหนังสือ Why We Sleep ของ Matthew Walker ก็คือการรักษาตารางการนอนให้สม่ำเสมอ โดยเขาเน้นว่าการเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมทุกวัน แม้กระทั่งในวันหยุด จะช่วยให้ร่างกายปรับจังหวะการนอนได้ดีขึ้น ความสม่ำเสมอหรือว่า consistency เป็นสิ่งสำคัญในการปรับปรุงคุณภาพการนอนนะคะ เพราะมันช่วยให้ร่างกายของเราสร้างกิจวัตรตามธรรมชาติ ทำให้นอนหลับได้เร็วขึ้น และตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นแจ่มใส เคล็ดลับข้อที่ 19 ในการเพิ่มความสุขนะคะ ก็คือการจัดระเบียบการใช้โซเชียลมีเดีย Declutter your social media เทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจเลยนะคะ โดยเฉพาะคำว่า declutter ก็เป็นคำใหม่ที่น่าสนใจเช่นกัน คำว่า declutter หมายถึงการทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หรือการกำจัดสิ่งของหรือข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปจากพื้นที่ เพื่อทำให้พื้นที่นั้นๆดูสะอาดตาและมีการจัดระเบียบที่ดีขึ้น โดยมักจะเกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งของในบ้านหรือที่ทำงานอย่างมีระเบียบ และเน้นที่การลดความยุ่งเหยิงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พื้นที่คำว่า declutter นี้เป็นคำที่มาจากการรวมตัวของ de ที่หมายถึงการลดหรือกำจัด และ clutter ซึ่งหมายถึงความยุ่งเหยิงหรือสิ่งที่รกหรือไม่เป็นระเบียบ คำนี้ถูกเริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เมื่อแนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและการมีพื้นที่สะอาดเริ่มได้รับความนิยมนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของเคล็ดลับความสุขในข้อนี้นะคะ Declutter your social media ก็คือหมายถึงการให้ลองเลิกติดตามบัญชีที่ทำให้เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกเครียด แล้วก็ให้เติมเต็มฟีดของโซเชียลมีเดียของคุณด้วยเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้คุณยิ้มได้ แล้วก็นำมาซึ่งความสุขในชีวิตนั่นเองค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 20 ในการเพิ่มความสุขในปีใหม่นี้นะคะ ติดต่อกับเพื่อนเก่าอีกครั้ง Reconnect with old friends ความสุขมักเกิดจากการได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนที่เรารักและห่วงใย Happiness is created by connecting to dear friends and loved ones. ให้ลองติดต่อเพื่อนเก่าที่เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกัน แล้วเราจะค้นพบว่าความรู้สึกอบอุ่นและความหวนระลึกถึงอดีตนะคะ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า nostalgia นะคะ ความหวนระลึกถึงอดีต ความรู้สึกเหล่านี้จะสามารถเติมเต็มความสุขให้หัวใจของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ เคล็ดลับข้อที่ 21 ข้อนี้น่าสนใจมาก รับประทานอาหารที่ช่วยเพิ่มความสุข Eat foods that boost your mood. อาหารบางชนิดช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นได้นะคะ Some food can boost your mood naturally. Boost your mood ก็คือปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ อาหารเหล่านี้ก็เช่นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 เช่นปลาแซลมอน หรืออาหารที่มีวิตามิน B สูง เช่นผักใบเขียวแล้วก็ไข่ เลือกรับประทานอาหารที่เราชอบนะคะ เราก็มีประโยชน์ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความสุขให้เราได้มากยิ่งขึ้น เคล็ดลับข้อที่ 22 นะคะ ความสุขที่มาพร้อมกับสติ Mindful Happiness แทนที่จะพยายามทำหลายสิ่งพร้อมกันนะคะ ลองโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง เพียง 1 หรือ 2 สิ่งก็พอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลิ้มรสอาหารที่ชอบ หรือเพลิดเพลินกับหนังสือดีๆ การมีสติอยู่กับปัจจุบันช่วยเพิ่มความสุขและคุณค่าให้กับทุกช่วงเวลา แนะนำให้ลองวางโทรศัพท์ลงนะคะ เพื่อให้เราได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นอย่างเต็มที่ เราก็จะได้ช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็น mindful happiness นั่นเองค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 23 ในการเพิ่มความสุขนะคะ หัวเราะให้มากขึ้น ซึ่งก็รวมถึงหัวเราะให้กับตัวเองด้วยนะคะ Laugh more even at yourself เสียงหัวเราะช่วยบรรเทาความเครียด ทำให้อารมณ์ดีแล้วก็เติมเต็มความสุขให้ชีวิตนะคะ Laughter laughter ก็คือเสียงหัวเราะ release stress improve mood and bring joy แนะนำให้เพิ่มเสียงหัวเราะด้วยการลองดูภาพยนตร์ตลก เล่าเรื่องขำขันให้กันฟังนะคะ หรือหัวเราะให้กับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของตัวเราเอง ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ หัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองได้ ชีวิตเราก็จะเบาแล้วก็มีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 24 นะคะ พูดไม่ เพื่อให้เราได้พูดใช่กับสิ่งที่สำคัญกว่า Say no to say yes เรียนรู้ที่จะปฏิเสธหรือพูดไม่กับคำขอหรือภาระที่ทำให้เรารู้สึกหมดพลัง Learn to say no to requests or commitments that drain you เพราะว่าทุกครั้งที่เราพูดไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือสิ่งที่เราจำใจต้องทำ เราก็กำลังสร้างพื้นที่ให้กับการตอบรับหรือว่า say yes กับสิ่งที่มีความหมายแล้วก็ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับข้อสุดท้ายข้อที่ 25 ก็คือ เลือกที่จะมีความสุขในตอนนี้ Choose to be happy now ความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะคะ Happiness isn't a future destination แต่ว่าความสุขเป็นการตัดสินใจในทุกๆวันที่เราตื่นเช้าขึ้นมา คำแนะนำก็คือ ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมา แล้วให้ตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มองหาความสุข สร้างความสุขนั้นขึ้นมา แล้วก็เปิดใจรับความสุขนั้น Embrace happiness ถึงแม้ว่าความสุขนั้นอาจจะเป็นในรูปแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ตามนะคะ อับราฮัม ลินคอล์นเคยกล่าวไว้ว่า คนส่วนใหญ่มักมีความสุขมากเท่าที่กับพวกเขา เท่าที่พวกเขาตั้งใจที่จะมี Most folks are about as happy as they make up their minds to be คนส่วนใหญ่มักจะมีความสุขได้มากเท่าที่เขาตั้งใจที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นจงเลือกที่จะมีความสุขตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับทราบเคล็ดลับความสุข 13 ข้อที่เหลือจากทั้งหมด 25 เคล็ดลับนะคะ ในการเพิ่มความสุขให้กับชีวิตเราใน ปีใหม่นี้ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ หวังว่าเคล็ดลับดีๆที่เรานำเสนอไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้เริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างมีความสุขและก็สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ หากคุณผู้ฟังติดตาม สนใจติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารับฟังรายการอื่นๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา ก็สามารถรับฟังได้ทาง FM 107.25 MHz หรือทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO ได้เช่นกันค่ะ และพบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไปนะคะ ที่เราจะนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมฟังและขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและเต็มไปด้วยความสุขค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ